ชวงนี่ครับเพื่อนๆก็ร้อยออกมาอย่างนี้เลยเห็นไหม ไม่ยากนะครับเพื่อน ครับสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมนะครับกับช่องตุ๊ดตู่พาเที่ยวนะครับหรือว่าช่อง yongyuth meemuang นะครับคลิปนี้ผมมานำเสนอวิธีการต่อ power เสียงกลางนะหรือ power class AB นะครับเพื่อนๆเนาะก็ติดตามกันเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากเรานะครับเพื่อนๆไปติดตามรับชมกันเลยครับตัวนี้จะเป็น All New D-Max ปี สิบสาม นะครับเพื่อนส่วนสายเล็กเนี่ยเป็นสายไฟมาจากแบตนะเพื่อนที่เราลากมาเมื่อกี้นะเราก็จะไปที่ power เสียงกลางฝั่งนู้นนะครับลอดไปฝั่งนู้นส่วนปีเราจะไว้ตรงนี้นะเพื่อนเดี๋ยวเราดูเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปครับ ส่วนอันนี้เราก็จะไว้ฝั่งนี้นะครับ เป็นสาย แบต คัดดีนะครับเพื่อนสายแบตคัดดี ครับเพื่อนๆมาเรามาโซตะกั่วกันครับ โซตะกั่ว โซสายกันเสียงกลาง นะครับเสียงกลางสายสายลำโพงเสียงกลางนะครับเพื่อน สายลำโพงเสียงกลาง นะครับ เราจะมาใส่หางปลากันนะเพื่อนอันนี้จะล่ามไปที่คอนโซลด้านหน้านะเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับเพื่อน ใส่หางปลาเหมือนฝั่งนู้นเลยนะครับเพื่อน ใส่หางปลาก่อนนะครับ เป็นขั้นตอนไปนะครับ ใส่หางปลา ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยประกอบนะครับเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นสายประตูหน้านะเพื่อนๆสายประตูหน้า อันนี้ อันนี้สายประตูหน้า อันนี้สายประตูหน้าเพื่อนๆอันนี้ประตูแคปหลังนะแคปหลังเราต้องเดินเองนะครับแคปหลัง แคปหลังจะไม่มีตรงคอนโซลนะครับเพื่อนๆนะ เราใส่หางปลา ใส่หางปลาทุกอันเลยนะครับ ทุกเส้นเลยนะครับเพื่อนใส่อย่างนี้นะ ช่วยเข้าไปเลย แล้วก็โซตะกั่วนะผมจะไม่ย้ำนะเพื่อนๆ ผมจะไม่ใช่ตัวย้ำนะผมจะโซตะกั่วเอาทุกอันเลยนะครับ กันสายขาดนะเพื่อนๆ นะครับ โซอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆทำทุกอันเลยนะครับ ชุดนี้ไปใต้คอนโซลนะครับไปใต้คอนโซล ไปต่อ กับสายประตูหน้านะเพื่อนนะชุดนี้นะ อันนี้แคปหลัง ก็จะลากไปสองเส้นครับเพื่อนๆต้องลากเองนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆชุดนี้จะไปแคปหลังนะครับเราได้โซตะกั่วเสร็จแล้วนะเพื่อน เดี๋ยวเราต้องร้อยสายแคปหลังด้วยนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราโซตะกั่วให้เสร็จก่อนนะครับ ส่วนอันนี้เป็นสายกาวนะครับเพื่อนสายกาว Class AB นะ Class AB แล้วก็ใส่ ใส่หางปลาเบอร์สิบนะครับเพื่อนเบอร์สิบ ทำเหมือนฝั่งนู้นเลยครับเพื่อนทำเหมือนฝั่งนู้นเลย นะครับตำแหน่งยึดกาวก็เหมือนฝั่งนู้นเลยนะครับ เหมือนฝั่งนู้นทุกประการเลยนะครับเพื่อน คันนี้ไม่มีกระจังหน้านะครับเพื่อนๆไม่มีกระจังหน้า ไฟโชว์มีแค่ตรงหน้าซาวงานตู้นะเพื่อนๆนะ นะครับ ตามงบประมาณลูกค้านะครับเพื่อนๆ ตามงบประมาณลูกค้านะครับ แล้วก็ใส่ท่อหดให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ถ้าสีดำมันเข้าไม่ได้เราก็ต้องใช้ สีเขียวนะครับเพื่อนๆใช้สีเขียว แล้วลงท่อหดเรียบร้อย ส่วนฝั่งนี้เราจะใส่หางปลาเหลืองนะเพื่อนใส่หางปลาเหลือง หางปลาเหลือง เพราะว่าใส่สีน้ำเงินไม่ได้นะครับต้องใส่สีเหลือง เพราะสีเหลืองมันได้กระแสเยอะกว่านะครับ ก็โซตะกั่วเข้าไปเต็มนะเพื่อนๆให้เต็มสายไฟเลยนะครับ จะไม่ใช่ตัวบีบนะเพราะว่าบีบสายมัน มันบีบสายแล้วขาดแล้วก็มันไม่ค่อยแน่นหรอกครับเพื่อนๆนี่ อยู่แล้วครับแค่นี้ก็เต็มแล้วนะครับเพื่อนตะกั่วก็เต็มละลอง ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆเช่นเดียวกัน อันนี้มาจาก มาจากแบตเตอรี่นะเพื่อนมาจากแบตเตอรี่ตัวเนี้ย อันนี้ก็ทำเช่นเดียวกันมาจากแบตเตอรี่ อย่าลืมนะเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับเพื่อนๆนะเป็นกำลังใจผมทำคลิปมาฝากกันเพื่อนเรื่อยๆนะครับ พูดผิดพูดถูกบ้างประการใดก็ขออภัยไว้ในโอกาสนี้นะครับเพื่อนๆนะ ผู้รู้ผู้เก่งแล้วก็ขอข้ามครับขอแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ยัง ไม่รู้นะครับที่รักเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเพื่อนๆนะ ก็ทำอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็จะเป็นสายสายรีโมทนะเพื่อนๆสายรีโมทกับสาย สัญญาณเสียงกลางนะครับ Class AB นะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราจะใส่หางปลาเช่นเดียวกันครับเพราะว่าเราเอาไปด้วยกันครับสายรีโมทกับสายสัญญาณนะครับเพื่อนๆนะ ก็ใส่สายรีโมท สายรีโมทเข้าไป นะครับเพื่อนๆก็ โซตะกั่วเช่นเดิม นะครับ เรียบร้อย เนียนครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับเราก็ทำการขัดหางปลาให้ถึง ทองแดงเหมือนเดิมนะเพื่อนๆนี่ ให้ถึงทองแดงเหมือนเดิมเลย เพราะว่าอาบน้ำยามานะเพื่อนถ้าเราไม่ขัดเนี่ย เสียงไม่ดีแน่นอนครับกาวลงไม่ถึงครับ ต้องขัดนะครับเพื่อนๆเชื่อผมส่วนด้านใต้ก็ทำการขัดเช่นเดียวกันนะครับเพื่อน เลิกมันขึ้นมาดูเพื่อนๆเลิกมันขึ้นมาดู นี่ก็จะเจอกาวเจอตังด้วยครับเพื่อนเจอกาวเจอตัง เอานี่ทับไปก่อนเพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆนี่ครับน็อตที่จะลงกาวเพื่อนๆถามกันเข้ามาว่าลงกาวตรงไหนนะเพื่อนๆนี่ ลงกาวตรงนี้นะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ครับกาว ลงกาวตรงนี้นะเพื่อนๆเลิกพรมขึ้นมานะ นี่ เพื่อนๆถามกันเข้ามาลงกาวตรงไหนนะครับเพื่อนๆนะ ทำให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับแล้วก็ทำการขัดนะเพื่อนขัด หางปลาทั้งสองฝั่งเลยนะหางปลารถเนี่ย นี่ให้เห็นทองแดงทองเหลืองเลยนะครับ แล้วก็ขัดนี่ด้วยนะเพื่อน ขัดให้เห็นเหล็กเลยนะ เอากระดาษทรายขัดเลย นะครับเพื่อนๆ สุดยอดนะแล้วก็ประกอบเข้าไปที่เดิมครับ เหมือนเดิมทุกประการครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วก็ใช้ กาวเราเนี่ยครับใส่ลงไปอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ไขให้แน่นไขตึงมือพอนะเพื่อนๆให้แน่นๆตึงมือพอจะขาด โอเค แล้วก็ทำการนะครับเพื่อนๆทำการใส่ท่อหดด้วยนะ เมื่อกี้เราไม่ได้ใส่ให้ดูนะครับใส่ว่าเป็น ไฟกาวนะเพื่อนๆเราจะได้ไม่หลง ส่วนนี้ก็ใส่เหมือนกันครับใส่สีแดงนะครับ แดงเป็นไฟไฟที่มาจากแบตเตอรี่เราครับเพื่อนๆที่เราลากมา จากแบตเตอรี่ นี่ครับเพื่อนๆระวางไว้ อันนี้ก็ล่ามไป ลอยไปใต้มาโผล่นี่เหมือนเดิม ก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้ ส่วนอันนี้ที่เราทำไว้เมื่อกี้เพื่อนๆนี่เห็นไหม เราก็ทำการร้อยทางใต้เหมือนเดิม เดี๋ยวเราก็มาเก็บสายเรียบร้อยแล้วเพื่อน ร้อยก็ไปออกที่เดียวกัน ชวบ นะครับโคนมันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้ ส่วนอันนี้เราก็จะไปที่ ส่วนโคนมันก็จะไปที่ใต้คอนโซลนะครับไปต่อที่สายลำโพงใต้คอนโซล เราก็ทำการร้อยเลยครับเพื่อนๆร้อยสายไปที่ใต้คอนโซลนะเพื่อนๆ เลิกผมขึ้นมาครับ ร้อยให้สวยๆนะเพื่อนๆนะ ร้อยให้สวยๆ นะครับเพื่อนๆลอยขึ้นมาแล้วฟ้าบนี่ เห็นไหม นี่ ก็เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเก็บสายเรียบร้อยอีกทีนะครับเพื่อนๆนะ ต่อไปก็สายสัญญาณนะเพื่อนสายสัญญาณ สายสัญญาณแล้วก็ ร้อยใต้พรมเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆ แล้วก็วิ่งขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิมนะครับ ไปที่นี่ครับไปที่ตำแหน่งไว้ปีเรานะ เอาหัวหัวแจ็คตรงเนี่ยมาทางปี นะครับ เผื่อไว้นะครับเผื่อไว้ นะครับ เราก็จะมาโผล่นี่อย่างนี้ครับเพื่อนๆ ส่วนอันนี้เราก็ดึงออก ตัดออกเลยก็ได้ครับเพื่อนๆ ตัดออก แยกออกมา แล้วก็ดึงออกไปที่รู อันนี้เหมือนเดิมนะครับเพื่อนร้อยไปที่รูนี่ทำให้เป็นระเบียบนะเพื่อนให้เป็นระเบียบให้สวยงาม เนี่ยส่วนนี้ก็อยู่อย่างนี้นะครับเพื่อน สวยนะครับเพื่อนนะ สวยเลย เราจะเอาไปคู่กับสายไฟนะครับเพื่อน นี่ก็ได้ประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็จะมี ไฟโชว์ด้วยนะเพื่อนเราร้อยไฟโชว์ไปเลยนะ เราร้อยไฟโชว์ไปด้วยเลยนะครับ ทีเดียวเลยนะครับเพื่อน เราก็ลากมาที่สวิตช์เลยนะสวิตช์เราจะไว้ตรงนี้ นะครับสวิตช์เราไว้ตรงนี้เราก็มัดไว้ก่อน นะครับ คราวนี้เราก็วิ่งไปด้านหลังตู้ครับเพราะว่าสาวตู้จะมี จะมีไฟโชว์นะครับเพื่อนนะ โอเคนะครับเพื่อนๆก็ลักษณะแบบนี้ นี่เราก็ เก็บสายแล้วก็ เก็บสายดีๆนะครับเพื่อนเนาะ ก็ได้จะก็จะได้ประมาณนี้เราก็จะมาประกอบ power กันนะครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่ประกอบ ประกอบลักษณะนี้ก็ได้ครับให้เพื่อนๆเห็นด้วยเอ้ยสีแดงก็คือไฟ สีแดงก็คือไฟนะครับเพื่อนไฟก็เข้านี่ ส่วนสีเหลือง รีโมท เขาก็เขียนไว้นะเพื่อนว่ารีโมทนะ เพื่อนๆก็ใส่เลยใส่แล้วยึดให้แน่นๆรีโมทใส่แล้วแล้วก็ไปกาวกาวเราทำมาร์กสีดำไว้นะเพื่อน แล้วก็ใส่กาว จี เอ็น ดี นะครับ จี เอ็น ดี กาว ไขแน่นๆนะพอตึงๆมือนะเพื่อนไม่ต้องเอาหวาน ส่วนอันนี้ประตูหน้านะเพื่อน ประตูหน้าเขาก็บอกว่า บวกลบบวกลบอยู่แล้วนะ เราก็เอาสายทองแดงเนี่ยสายที่ข้างในข้างในทองแดงเนี่ยเป็นบวก อันนี้เป็นลบ เป็นลบนะครับเพื่อนๆอันนี้ทองแดง ข้างในเป็นทองแดงเราก็เอาเป็นบวก เป็นสัญลักษณ์รูปบวกอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเราโซตะกั่วแล้วมันก็จะแน่น ตามนี้ครับส่วนเส้นนี้ไปแคบหลังนะเพื่อนๆก็ต้องร้อยเหมือนเดิมร้อยมาข้างหน้าเหมือนเดิมเมื่อกี้ลืมร้อยนะเพื่อนๆร้อยไปอันนี้ไปแคบหลัง แคบประตูหลังต่อเหมือนเดิมครับ บวกลบบวกลบนะครับ มันมีหลายวิธีนะครับในการต่อดอกนะครับถ้าเราไม่พ่วงแหลม แหลมก็หกนิ้วหกนิ้วเนี่ยเราก็สามารถแยก channel เนี้ยครับแยก channel เนี้ยไปที่แหลมอย่างเดียวเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆ ถ้าขยันลากสายนะ แยกแยกเลยไปเฉพาะ tweeter อย่างเดียวเลยนะครับก็ทำให้จูน power ง่ายขึ้นแล้วก็เสียง กลางอ่ะมันจะได้ไม่ออกไปที่แหลมจานเราด้วยนะครับเพื่อนๆนะ ส่วนอันนี้ก็ไปที่หกนิ้วอย่างเดียวเลยนะครับถ้าจะพ่วงกันนะเขาก็จะมีที่จูนนะครับเพื่อนจูนไม่ให้เสียง นักร้องเสียงอะไรมันออก ออกแหลมจานนะครับเพื่อนๆเนี่ยเราก็แยกฝั่งได้เลย ก็ได้เป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะครับเพื่อนๆเย่ ต่อเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเก็บสายอีกทีนะเพื่อนๆรอที่เราเผื่อไว้ยาวๆเงี้ย เผื่อไว้ maintenance maintenance ได้ด้วยนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้เราก็ ใส่เข้าไปเลยครับเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเพื่อนๆใช้สายเดียวเนี่ยเพื่อนๆจะต้องวายนะ ซื้อตัววายมาเองนะ วายสายนะครับเพื่อนๆก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับเดี๋ยวเราเก็บสายเรียบร้อยนะเพื่อนๆเนาะเก็บสายเรียบร้อยอีกทีก็ไปอ่านว่าจบตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนาะต่อไปไปที่คอนโซลครับครับเพื่อนๆมาเรามาต่อสายกันจำได้ไหมครับเพื่อนๆว่าอะไรบวกประตูขวาเนี่ยสีเทาบวกนะครับเพื่อนๆประตูซ้าย สีเหลืองบวกนะเรายังจำได้นะ ถ้าเราจำได้อย่างนี้เราก็ไม่จำเป็นต้อง เช็คนะครับไม่จำเป็นต้องเช็คนะครับเพื่อน แล้วก็ต่อเลยนะครับ สายสีน้ำเงินสายสีฟ้าเนี่ยมันมาคู่กัน ก็เป็นลบสายสีเขียวก็เป็นลบสายสีเทาก็เป็นบวก ง่ายๆเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆใส่ท่อหดนะครับสายที่เราล่ามมาจาก power นะครับส่วนประตูหลังเนี่ยมันต้องล่ามเราไปที่ power เลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าประตูหลังประประตูหลังแคปเนี่ยส่วนประตูหลังแคปเนี่ยเราต้องล่างลากมาที่ power เองนะครับเพื่อนๆนะครับบวกเข้าบวกเหลืองเหลืองเข้าสีแดงนะทองแดงเป็นบวกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวโซตะกั่ว นะครับสีฟ้าเป็นลบจะกลับเฟสนะเพื่อน โอเคผมโซตะกั่วก่อน โซตะกั่วให้ทุกจุดเลยนะเพื่อนที่เราทำการต่อนะเพราะสายลำโพงคู่หน้าเนี่ยมันมาแค่แค่ประตูซ้ายประตูขวาเองนะมาที่คอนโซลเนี่ยครับส่วนอันนี้เราก็ต่อเหมือนเดิมครับใส่ท่อหดท่อหดเข้าไปใส่ท่อหดนะครับเพื่อนอย่าไปพันเทปกาวนะถ้าเราใส่ท่อหดได้เราใส่นะ อย่าลืมนะครับอันนี้บวกเพราะว่าอะไรครับเพื่อนๆเวลาตากรถมันตากแดดเนี่ย เทปกาวมันคลายได้ใส่ท่อหดพอคลายปุ๊บมันก็จะหลุดพันให้ดีๆนะครับ พันให้เนียนๆก็โซตะกั่ว เทาบวกเหลืองบวกนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ลนไฟเลย พูดง่ายๆเราก็จะไม่เอาไฟที่คอนโซลรถนะครับเพราะว่า สายมันเล็กครับเพื่อนๆเราต้องการแค่สายลำโพงคู่นี้อย่างเดียวนะ โอเคเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเราจะมาร้อยสายประตูกัน นะครับ เรากำลังร้อยอยู่นะครับร้อยมาที่นี่มันจะมีดอกกลางกระแหลมอยู่ ชวงนี่ครับเพื่อนๆก็ร้อยออกมางี้เลยเห็นไหมเนี่ยเพื่อนร้อยออกมางี้แล้วชวงออกมางี้นะใส่เหมือนเดิม ทุกประการ แต่รู้สึกสายจะสั้นนะดึงข้างด้วย ดึงไปดึงดีๆนะเพื่อนมันบาดขาดนะ บาดสายขาดลงโครงเสียงบี้เสียงแบนอีกนะ นี่โอเค แจมแมว ครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆเนื่องจากเราได้ทำวิธีการต่อ Power Class AB ให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกันแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากเรานะครับสำหรับคลิปนี้เรามาต่อ Power Class AB นะครับให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกันแล้วนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย